ครับเชิญครับ สงสัยจะอยู่ชลบุรีแน่เลยศรีราชาเนี่ย
ศรีราชาเหรอคะ
อ่า
อยู่สระบุรี
แจ๋วอ่ะไปเลยหมอทำขวัญดาวรุ่ง
จ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ แล้วก็ที่ชมอยู่ทางบ้านด้วย แป๊บนึงนะคะ เปิดไมค์ดีกว่าไหมคะซาวมันไม่ค่อยออกเลย ก็อยากจะร้องเพลงช้าๆ เพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงภาคต่อจากเศษสตางค์บนหลังตู้เย็นเนอะนะคะ วงการลูกทุ่งเราเนี่ย เปรียบเสมือนทองแท้ที่ยังไงโดนไฟหลอมละลายเท่าไหร่ก็ไม่ละลายเนอะนะคะอ่ะทองแท้ไม่แพ้ไฟนะคะ ถ้าเป็นทองแท้ ยังไงก็ไม่แพ้ไฟ จุดเผาละลาย เท่าไรก็ทองอยู่ดี คุณค่าราคา มันคงไม่ตกเปลี่ยนสี เมื่อเป็นคนดี อย่าหวั่นกับเรื่องใดใด เมื่อเราของจริง ไม่อิงของปลอมเจือปน อย่าแค่คำคน ผีเจาะปากพูดทำลาย เราจงสงบ คงว่าคงเส้นเอาไว้ แล้วมารทั้งหลาย ก็จะแพ้ภัยไปเอง ใครคิดไม่ดี เรานี้เอาโห สิให้ จริงเท็จยังไง เดี๋ยวก็พิสูจน์เห็น เองในคำนินทา อย่าไปหวั่นไหวหวั่นเกรงเชื่อมั่นตนเอง ยืนหยัดยึดคุณความดี ถ้าเป็นทองแท้ หินแร่จะเทียบอะไร สู้กันไม่ได้ ไร้ค่าอย่าการันตี อันว่าของจริงไม่ต้องตัดแต่งเติมสี ทองคำชั้นดี ลองกี่ล้านที ก็ยังเป็นทอง ขอบคุณพี่ดาวมยุรีนะคะ แล้วก็ พี่ชายที่น่ารักอีกคนด้วยพี่ออสนะคะ คุณพ่ออีกคนหนึ่ง ใครคิดไม่ดี เรานี้อโห สิให้ จริงเท็จยังไง เดี๋ยวก็พิสูจน์เห็น เอง ในคำนินทา อย่าไปหวั่นไหวหวั่นเกรงเชื่อมั่นตนเอง ยืนหยัดยึด คุณความดี ถ้าเป็นทองแท้ หินแร่จะเทียบอะไร สู้กันไม่ได้ ไร้ค่าอย่าการันตี อันว่าของจริงไม่ต้องตัดแต่งเติมสี ทองคำชั้นดีหลอมกี่ล้านที ก็ยังเป็นทอง อันว่าของจริงไม่ต้องตัดแต่งเติมสี ทองคำชั้นดีหลอมกี่ล้านทีก็ยัง เป็นทอง ขอบคุณค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็หลายๆคนอาจจะมีงานหลายๆคนที่พอจะมาได้นะคะ ก็ Happy Birthday กับพี่ทอฝันกันละกันรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะ มีความสำเร็จในทุกๆด้าน แล้วก็โชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ กิจการก็เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป อะไรนะเจ๊ อีแหววเหรอ อาจารย์ได้ไหมคะ อีแหววสิ้นหวัง ขอมาจัดไปนะคะเขามีเวลาให้สักชั่วโมงครึ่งไหมเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับวงดนตรีนี้สุดยอดจริงๆ อาจารย์ของเราศรสุพรรณโชว์นะคะ โดยเฮียแขกของเรา สวัสดีอาอ้อด้วยนะคะ มาแล้วใช่ไหมคะ คนเพชรลีนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อราชศักดิ์ด้วยนะคะ แล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ พร้อมทั้งร้านนี้นะคะ ที่บรรยากาศอบอุ่นอบอวลไปด้วยความรักจากพี่ๆน้องๆ ศิลปินนะคะ ในวงการลูกทุ่งของเราอ่ะอีแหววสิ้นหวังขอมาจัดไปนะคะ ให้มา500เจ้าภาพเราให้หรือเปล่าคะ รออยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เขาขอดูโน้ตก่อนนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงใหม่ต้องบอกว่าเป็นภาคต่อจากเศษสตางค์บนหลังตู้เย็นเนอะอาจารย์ก็เลยยังไม่คุ้นเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้เอาโน้ตมาให้เล่นด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
เพลงต่อไป
อีแหววสิ้นหวังนะคะ
ผลงานเพลงแจ้งเกิดเลยนะ
จ้ะผลงานเพลงแจ้งเกิด โด่งดังเมื่อปี 2542 เกิดทันไหมคะ น่าจะทัน <laughs> เพราะแต่ละคนนี่ 10 ต้นๆ 10 หรือ 20 นะคะ เห็นรถเก๋งรถกระบะ เกะกะทาง หน้า บ้านเพื่อนนั่นนะ เขามาทำไม มาทำไมกันวันนี้ อ๋อวันเกิดนะ อยากจะรู้ จริงๆดีขึ้นไป เจอเพื่อนเราแฟนเราพร้อมผู้ใหญ่ ใจหาย จากแม่ดาวแม่ดาวขอก็จัดไปนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณดอกไม้สวยๆจากเจ๊กุ้งด้วย เพลงดังไม่ร้องได้ยังไงนะหน้าตีจริงๆเลยเด็กคนนี้ ถูกหักหลังเสียแล้ว อีแวว ถูกหักหลังเสียแล้ว อีแวว ลงบันไดไม่เอ่ยน้ำตา แหวนวงน้อยสวมนิ้ว งามเพชรนา มันเป็นภาพบาดใจ เสียจริง น้อง เพื่อนรักกันแท้แท้แม่ทำได้ รักกันแท้ตายเพื่อนน้องเพื่อนน้องไม่เคยคิดสักนิด จะผิดคอ ไม่เคยคิดสักนิด ว่าตัวพอ จะกลายเป็นพวกหมอ สักแอวแมวแอบขโมยปลายาง ทั้งที่รู้ แอบขโมยปลายาง ทั้งที่รู้ ของเขามีอยู่ ไม่ใช่ใคร เราก็ไว้ใจเพื่อน จนเกินไป แต่มาพาแต่ที่ไร ให้ตอนรัก ให้ตอนรักทำสู้ เลี้ยงดู
รับรางวัลนะครับ ตัวแทนของ คุณพ่อราชศักดิ์คลังมนตรี
ปูเสือให้เขานั่งเขานอนนอนในเกลือ ความเป็นเพื่อน มันเหลือ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ดาวพ่อออส ดีมาก